สวัสดีค่ะ ดิฉันวรรณภาพ่วงกุล ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดิน สืบเนื่องจากการที่ดิฉันได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการเปิดบ้านของบริษัท CPALL จำกัดมหาชน ซึ่งนั้นจะขออนุญาตเรียกสั้นๆว่า CPALL นะคะ จากโอกาสที่ได้รับในครั้งนั้นร่วมกับหลายๆ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดิฉันคิดว่าในทุกๆสถานศึกษาที่เข้าร่วมเนี่ยน่าจะมีความประทับใจเหมือนกับตัวนั้นเอง ประทับใจตั้งแต่ที่ได้รับฟังการบรรยายคำแรกที่ดิฉันประทับใจก็คือคำว่า องค์กรของท่านปรารถนารอยยิ้มจากลูกค้า ด้วยการทำงานของทีมงานที่มีความสุขนะคะ อาจจะไม่ตรงกับ wording ซะทีเดียว แต่ความหมายก็น่าจะตรงกันกับสิ่งที่สถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยปรารถนาจะให้เกิดกับผู้เรียนของพวกเรานะคะ เรามีโอกาสที่ได้ทำความร่วมมือกันโดยการส่งผู้เรียนไปฝึกงานถ้าเป็นระบบปกติ หรือฝึกอาชีพในระบบทวิภาคี เราได้รับความกรุณาจากองค์กรของท่านในการดูแลแล้วก็มีพี่เลี้ยงที่คอยฝึกงานฝึกอาชีพทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับประสบการณ์ตรง และวันนี้ในนามของผู้บริหารสถานศึกษาที่มีโอกาสได้ไปเห็นองค์กร ได้ไปเห็นระบบการศึกษา แล้วก็ การทำงานบริษัทที่อยู่ในเครือต่างๆดิฉันคิดแค่ว่าตื่นเช้ามาหรือวันใดวันหนึ่งถ้าไม่ได้เดินเข้าเซเว่นเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตมันจะเหมือนขาดอะไรไปหรือเปล่า เราเห็นแต่รอยยิ้มของพนักงาน เห็นแต่รอยยิ้มของเด็กๆ แล้วก็การบริการที่ดี แต่เราไม่เคยเห็นเบื้องหลังในเรื่องของการกระจายสินค้า ในวันดังกล่าวนะคะ ที่ฉันไปร่วมโครงการเปิดบ้านเนี่ยก็ได้เห็นภาพ ได้เห็นวิดีทัศน์ ได้เห็นการบรรยายว่ากว่าที่สินค้าที่อยู่ในร้านหรืออยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยจะมาถึงมือของผู้บริโภคนั้น มันผ่านกระบวนการที่ยอดเยี่ยมขนาดไหน และก็เด็กๆผู้เรียนอาชีวะเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้ ได้เข้าไปมีส่วนร่วม สร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียน เหมือนกับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะสำหรับผู้บริหารแล้วก็คณะคุณครูที่ไปร่วมโครงการเปิดบ้านในวันนั้น ก็ได้เปิดวิสัยทัศน์ แล้วก็จะได้มาแนะนำแล้วก็แนะแนวผู้เรียนของเรา นอกจากนั้นนะคะยังได้มีโอกาสไปเยี่ยมชม การจัดการเรียนการสอนนะคะของสถาบันปัญญาภิวัฒน์ได้เห็นห้องปฏิบัติงาน ห้องเรียนที่ได้มาตรฐานแล้วก็ได้คุณภาพ สถานที่พร้อม ผู้เรียนก็ได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะทั้งจากครูผู้สอนทั้งจากระบบการทำงาน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ไมตรีจิตอันดีในฐานะที่เป็นเครือข่าย ในฐานะที่ได้ทำข้อตกลงได้ทำความตกลงร่วมกัน แม้ว่า จุดมุ่งหมายนะคะขององค์กรที่เป็นทางด้านเอกชน กับสถานศึกษาที่เป็นองค์กรของรัฐเนี่ยจะมีแตกต่างกันบ้าง แต่เน้นคิดว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยก็คือสร้างคุณภาพชีวิตให้ประชาชนคนไทยนะคะ โดยเฉพาะเยาวชนเด็กๆ ผู้เรียนอาชีวะที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการฝึกงานฝึกอาชีพเนี่ยได้มีงานทำได้มีรายได้เลี้ยงชีพนะคะมีสัมมาอาชีพที่ดี แล้วก็ได้เลี้ยงชีวิตตัวเอง แล้วก็บุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็จะเป็นประชากรหรือประชาชนหรือพลโลกที่ดีของประเทศไทยช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปเดี๋ยวขอขอบคุณโครงการดีๆของทาง CPO ที่ได้ให้ความ อนุเคราะห์แล้วก็ได้ให้โอกาสดิฉันคิดว่าตัวนั้นเองถ้ามีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนผู้บริหาร หรือผู้เรียนอาชีวศึกษานะคะ ก็จะได้เผยแพร่สิ่งที่ดิฉันได้รับนะคะแล้วสิ่งที่ดิฉันได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองถึงกระบวนการทำงาน ถึงความเอาใจใส่ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กๆของเราเนี่ยได้รับจากองค์กรของท่าน ให้ มีความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วก็สนับสนุนนะคะ มีมิตรไมตรีจิต มีเครือข่ายที่ดี แล้วก็มีความร่วมมือที่ดี ระหว่างพวกเราชาวอาชีวศึกษา แล้วก็ CPO ต่อไปในอนาคตค่ะงั้นมีความสุขมากๆ สมกับปรัชญาองค์กรของท่านที่ว่าให้ลูกค้าเนี่ยมีความสุขภายใต้ทีมงานที่มีความสุขขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ